สวัสดีครับวันนี้พบกันกับสังคมศึกษาครูนพดลนะครับวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของรัฐหรือ state นะครับ เราคงได้เรียนรู้นะครับในเรื่องอื่นๆมาแล้วนะครับในหัวข้อนี้เราจะเรียนเรื่องของรัฐหรือ state ในภาษาอังกฤษนะครับรัฐเนี่ยมีความเป็นมาตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยกรีกเมโสโปเตเมียนะครับก็มีความเป็นรัฐตั้งแต่เบื้องต้นนะครับเอาละรัฐความหมายนะครับก็คือเรื่องของ ชุมชนทางการเมืองนะครับของมนุษย์จำไว้นะครับ keyword สำคัญก็คือคำว่าชุมชนทางการเมืองนะครับของมนุษย์ที่มาอยู่รวมกันนะครับการเป็นสังคมโดยทั่วไปแล้วก็ต้องมีประชากรมากกว่าสองคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับดังนั้น รัฐในความหมายนี้นะครับหมายถึงชุมชนทางการเมืองของมนุษย์ที่มาอยู่รวมกันตามกฎหมายมี keyword อีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือกฎหมายดังนั้น ในหัวข้อและความเข้าใจในเบื้องต้นของรัฐนั้นจะมี key สำคัญก็คือเรื่องของหนึ่งการเป็นชุมชนนะครับ community สองนะครับเป็นเรื่องของการเมืองหรือ politics แล้วก็มาอยู่รวมกันตามกฎหมายหรือก็มี rule of law นะครับมีกฎของกฎหมายที่เป็นองค์ประกอบนะครับเอาละเรามาดูองค์ประกอบของรัฐองค์ประกอบของรัฐนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อด้วยกันหนึ่งก็คือการเป็นประชากรนะครับสองดินแดนสามรัฐบาลแล้วก็สี่อำนาจอธิปไตยเอาละ เรามาดูองค์ประกอบแรกนะครับการเป็นประชากรนะครับการเป็นประชากรในทางรัฐศาสตร์นั้นก็หมายถึงการเป็นพลเมืองหรือ citizen นะครับการที่มีสัญชาติ เป็นสัญชาติของประเทศนั้นหรือรัฐนั้นนะครับเป็นคนที่มีสิทธิเสรีภาพในรัฐนั้นตามที่รัฐธรรมนูญของรัฐนั้นได้กำหนดไว้นั้นเราถึงจะเรียกว่าเป็นประชากรของ รัฐนั้นนะครับและสอง ดินแดนนะครับดินแดนเนี่ยในที่นี้ก็ มีความหมายอย่างกว้างนะครับก็คือแผ่นดินนะครับก็คืออาณาเขตทางบกนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่เรา ปักปันกันไว้นะครับ อา อาจจะรวมถึงแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินใหญ่หมู่เกาะต่างๆนะครับคาบสมุทรต่างๆนี่ใช่หมดเลยนะครับแล้วก็น่านน้ำนะครับน่านน้ำประกอบด้วยอาณาเขตทางทะเลแล้วก็เขตเศรษฐกิจจำเพาะน่านน้ำเนี่ยก็จะมี สิ่งที่ต้องรู้นะครับในอาณาเขตทางทะเลเนี่ยก็จะประกอบด้วยบริเวณที่ห่างออกไปประมาณสิบสองไมล์ทะเลนะครับประมาณสิบสอง สิบสองไมล์ทะเลนะครับก็ประมาณ หนึ่งไมล์ทะเลเท่ากับ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะครับ เรามาดูเขตเศรษฐกิจจำเพาะก็คือบริเวณที่เรากำหนดให้เป็นเขตพื้นที่พิเศษนะครับสำหรับการทำกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะครับกำหนดให้เป็นข้อตกลงพื้นที่จำเพาะในการค้าขายของกลุ่มประเทศนั้นๆหรือรัฐนั้นๆนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยบริเวณบริเวณที่ห่างออกไปนะครับประมาณสองร้อยไมล์ทะเลนะครับเนี่ยเขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยนะครับประมาณ สองร้อย ไมล์นะครับ ส่วนน่านฟ้านะครับก็คือบริเวณที่มันอยู่เหนือขึ้นไปของทั้งบริเวณทางน้ำแล้วก็ทางบกเมื่อกี้นะครับ ส่วนรัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็คือคนที่ เราเรียกว่าคณะบุคคลก็แล้วกันนะครับ คณะบุคคลที่ ใช้อำนาจ อธิปไตย นะครับ อำนาจอธิปไตย รัฐบาลนั่นก็จะเป็นรัฐนี่ไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับ อาจจะเป็นรัฐรูปแบบไหนก็ได้ รัฐบาลก็มาจากรูปแบบไหนก็ได้ และอำนาจอธิปไตยนะครับ ก็ประกอบด้วยอำนาจอธิปไตยภายในกับภายนอก อำนาจอธิปไตยภายในนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการออกกฎหมาย นะครับ ออกกฎหมายการบังคับใช้นะครับ การรักษากฎหมาย การใช้กฎหมายดินแดนของรัฐนั้นๆนะครับ ส่วนนอก ภายนอกนะครับ อำนาจอธิปไตยภายนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทำ กิจกรรมทางรัฐศาสตร์ เช่นการทำสัญญา การทำสนธิสัญญาเสรีภาพ ข้อตกลงต่างๆนะครับ กับต่างๆประเทศนะครับ หรือเราอาจจะเข้าใจในความหมายนะครับว่าเอกราชของรัฐก็ได้นะครับ อันนี้คือ ความหมายของรัฐคร่าวๆนะครับ รัฐ สรุปเลยนะครับ ก็คือชุมชนทางการเมืองนะครับ ที่อยู่ร่วมกันตามกฎหมาย มีองค์ประกอบอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือประชากร สอง ดินแดนนะครับ สาม รัฐบาล สี่ อำนาจอธิปไตยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ